ที่จังหวัดระยอง ผู้ว่าลงเรือสำรวจลำคลอง ติดตามการก่อสร้างระบบเขื่อนป้องกันน้ำท่วมพื้นที่ชั้นในอำเภอแกลง จังหวัดระยอง งบ สี่ร้อยห้าสิบ ล้าน หลังกลุ่มประมงค้านกระทบการทำกิน เมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้สื่อข่าวรายงานว่า นายภาสกรบุญยลักษณ์ผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง ลงพื้นที่ติดตามโครงการก่อสร้างระบบป้องกันน้ำท่วมพื้นที่ชั้นในอำเภอแกลง งบประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ ล้านบาท ดำเนินการโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดระยอง พร้อมลงเรือสำรวจในคลองประแส หลังชาวประมงร้องการก่อสร้าง เนื่องจากกระทบกับการทำมาหากิน โดยการก่อสร้างกำแพงกั้นน้ำริมตลิ่ง ระยะทางกว่า ยี่สิบ กิโลเมตร ทำให้เดือดร้อนไม่มีจุดจอดขึ้นลงเรือ รวมทั้งช่วงระหว่างก่อสร้างแนวเขื่อนไม่ต่อเนื่องยาวติดกัน ทำให้เกิดเป็นลักษณะฟันหลอ น้ำเอ่อเข้าท่วมพื้นที่ชาวบ้าน รวมทั้งร่องระบายน้ำริมเขื่อน สูงกว่าที่ดินของชาวบ้าน ทำให้น้ำท่วม และมีหินลักษณะก้อนใหญ่หล่นลงไปในแนวคลอง ทำชาวประมงเดินเรือลำบาก ซึ่งการก่อสร้างยังไม่แล้วเสร็จ อาจทำให้มีผลกระทบบ้าง นายภาสกรเปิดเผยว่าการลงพื้นที่วันนี้ได้มาติดตามโครงการป้องกันน้ำท่วมในตัวเมืองแกลงโดยตรง ซึ่งดำเนินการโดยกรมโยธาธิการ ซึ่งเฟสหนึ่งได้ดำเนินการไปแล้วในทางทิศเหนือใช้งบประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ ล้านบาท และเฟสสองอยู่ในช่วงดำเนินการ แต่ทางเทศบาลเมืองแกลงมีมติไม่อนุญาตให้ดำเนินการ จึงได้มีการเชิญกรมโยธาธิการ อปจ.ระยอง ซึ่งเป็นหน่วยงานที่ได้มีการศึกษาแผนป้องกันน้ำท่วมเมืองแกลงไว้ ซึ่งปัจจุบันหลังมีการดำเนินการเฟสหนึ่งเสร็จ ผนังกั้นน้ำทางทิศเหนือของเมืองแกลง ส่งผลกระทบให้พื้นที่ตำบลบ้านนา ซึ่งเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำจะรับน้ำนานกว่าปกติ ซึ่งภาพรวมหลังลงพื้นที่มาดูจะมีการแก้ไขปัญหาต่อไป โดยในช่วงเฟสหนึ่งที่เป็นฟันหลอได้มอบหมายให้ทางเทศบาลเมืองแกลงได้ไปเจรจากับเจ้าของที่ดิน เพื่อให้โครงการและเสร็จอย่างสมบูรณ์ ส่วนประตูเปิดปิดระบายน้ำที่อยู่ระหว่างก่อสร้าง ที่ทางเทศบาลเมืองแกลงทักท้วงมาจะรับเรื่องไปให้ทางโยธาธิการปรับแบบ ส่วนเฟสสองและสามที่จะดำเนินการจะดูว่าตรงไหนมีเหมาะสม ทางจังหวัดยืนยันว่าจะต้องมีการดำเนินการ ซึ่งงบประมาณมาแล้วคงไม่ส่งคืน ซึ่งต้องใช้แก้ไขปัญหาผลกระทบน้ำท่วมไม่ประโยชน์ เพื่อให้การใช้เงินงบประมาณแผ่นดินคุ้มค่าที่สุด
ก็วันนี้ลงพื้นที่นะครับเนื่องจากว่าทางกรมโยธาธิการและผังเมืองเนี่ยได้ ได้จัดทำโครงการนะครับเรื่องของการป้องกันน้ำท่วมตัวเมืองแกลงโดยตรงนะครับเฟสหนึ่งได้ดำเนินการไปแล้วทางตอนเหนือนะครับตรงนี้ใช้งบประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ ล้าน แต่เฟสสองกำลัง เข้าสู่ช่วงดำเนินการอยู่นะครับแต่ก็มีปัญหาในส่วนของเทศบาลตำบลเมืองแกลงเนี่ยได้ ลงมตินะครับไม่อนุญาตให้ดำเนินการนะครับวันนี้ผมเองก็ได้เชิญทางกรมโยธาธิการและผังเมืองนะครับรวมทั้งทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดระยองซึ่งได้ทำการศึกษานะครับแผนป้องกันน้ำท่วมตัวเมืองแกลงไว้อยู่นะครับ ปัจจุบันนี้เนี่ยเมื่อเราทำเฟสหนึ่งเสร็จพนังกั้นน้ำนะครับทางตอนเหนือของตัวเมืองแกลงเนี่ยมันก็ส่งผลกระทบให้ในส่วนของตำบลบ้านนานะครับซึ่งเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำเนี่ย รับน้ำอาจจะนานกว่าปกติ นะครับเพราะฉะนั้นในภาพรวมทั้งหมดเนี่ยกำลังดูนะครับวันนี้เรามาลงพื้นที่เห็นสภาพพื้นที่จริงโดยท่านนายก เทศบาลตำบลเมืองแกลงได้พาลงเรือไปดูนะครับก็ได้ข้อยุติในส่วนหนึ่งก็คือ ในเรื่องของเฟสหนึ่งนะครับที่ยังเป็นฟันหลอเนี่ยมอบหมายทางเทศบาล แกลงนะครับได้เจรจากับเจ้าของที่ดินเพื่อให้โครงการแล้วเสร็จอย่างสมบูรณ์นะครับส่วนเรื่องประตู ประตูเปิดปิดนะครับบังคับน้ำเนี่ยอันนี้เดี๋ยวจะรับข้อเสนอของเทศบาลไปเพื่อให้ทางกรมโยธาเนี่ยได้ได้ปรับแบบนะครับ ส่วนเฟสสองเฟสสามนะครับก็ยืนยันนะครับว่าในส่วนของจังหวัดเนี่ย ก็จะดูว่าสถานที่ตรงไหนที่มีความเหมาะสมนะครับงบตัวนี้เมื่อได้มาแล้วเนี่ยเราคงไม่ได้ส่งคืนนะครับเราก็คงต้องพิจารณาเรื่องของผลกระทบเรื่องน้ำท่วมนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนบ้านนาเองก็ดีหรือแม้ทั้งตัวเมืองแกลงเองก็ตามนะครับอันนี้เราจะใช้เงินหลวงอย่างคุ้มค่ามากที่สุดครับ